มึงกูจะทำพาสต้ามึงกินป่ะ
เดี๋ยวรอกูปั้นแป้งแป๊บนึงอีก5 ชั่วโมงเนี่ยจะได้กิน มึงไม่ไปปลูกต้นพาสต้าเองเลยล่ะ
เส้นพาสต้ามีเป็นกระสอบไม่ใช้ทำเส้นเองงงมากมันบอกเราว่าไปดูมาแล้วทำง่าย
จะ แต่
จะมา help me please
ไม่จะอยู่ข้างคุณเสมอค่ะ
อยู่ข้างจริงด้วย ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ในคลิปก็ดูไม่ใกล้เคียงกับคำว่าง่ายเท่าไหร่คนเล็กก็จัดการนวดแป้งด้วยมือเปล่า
น้อง
นวดไปนวดมาก็มีแววได้อยู่นะเนี่ย ได้แป้งเหรอเปล่า ได้ไปร้านนวดต่อเลยทรงพรุ่งนี้น่าจะปวดแขนแน่นอนนี้ใช้โหระพาหนึ่งช่อ
ดู สูตร ตัวอย่างที่ไม่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน
ใส่ทั้งช่อขนาดนี้โหระพาน่าจะไปโตต่อในท้อง อายุ 17 มีไร่โหระพาเป็นของตัวเอง น้องเราเก่งอะเพโต้อันนี้น้องทำตามสูตรเป๊ะๆเลย อันไหนบอกให้ใส่น้อยน้องก็ใส่เยอะ นี่สิมีจินตนาการ สมแล้วที่เป็นน้องตัวจริง พาเมซานชีสจะขาดไปไม่ได้ซื้อมาตั้งแพงจะไม่ใส่ได้ยังไง
ซื้อ ส่วนผสมครบก็ปั่นไปเลย50 ปี สูตรนี้เป็นสูตรโบราณ
ทำวันนี้วันหน้าก็ไม่ได้กิน ลืมบอกว่าแป้งพาสต้าต้องพัก 30 นาที เอามาโรยแป้งจากนั้นก็นวดนิดนึงแล้วก็ไปตัดแล้วก็ตบ
เสร็จแล้ว
ตบพาสต้า